มีบางค่ำคืนที่ความมืดไม่ได้อยู่แค่บนท้องฟ้า แต่อยู่ในใจของเรา มันเป็นความมืดที่ไร้เสียง แต่หนักอึ้ง เป็นความเงียบที่ดังกว่าพายุ เป็นม่านหมอกของความสับสน ความผิดหวัง หรือความอ้างว้าง ที่ค่อยๆกางกั้นเราออกจากโลกภายนอก จนรู้สึกราวกับว่าเราถูกขังอยู่ในห้องที่มองไม่เห็นกำแพง ในโมงยามเช่นนั้น ประสาทสัมผัสของเราอาจยังรับรู้สิ่งต่างๆ ได้ตามปกติ ดวงตายังมองเห็นวัตถุ หูยังได้ยินเสียง แต่ใจกลับมองไม่เห็นอะไรเลย มันสัมผัสไม่ได้ถึงความหวัง ไม่รู้สึกถึงความเป็นไปได้ และอาจหลงลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าแสงสว่างนั้นเคยมีอยู่จริง เราต่างเคยเดินทางผ่านหุบเขาแห่งความมืดมิดนี้ ไม่ครั้งก็หลายครั้ง แต่เคยหยุดถามตัวเองอย่างจริงจังหรือไม่ ว่าในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะดับสูญไปนั้น มีอะไรบางอย่างที่ยังคงส่องสว่างอยู่ภายในหรือเปล่า หรือว่าใจของเรานั้นมืดบอดไปพร้อมกับสถานการณ์ภายนอกโดยสมบูรณ์แล้ว คำถามนี้ไม่ใช่การตั้งโจทย์เพื่อค้นหาคำตอบที่เป็นบวกอย่างโลกสวย แต่คือการเชื้อเชิญให้เราดำดิ่งลงไปในความมืดนั้นอย่างกล้าหาญ เพื่อสำรวจดูว่า ท่ามกลางซากปรักหักพังของความรู้สึก ยังมีประกายไฟใดหลงเหลืออยู่บ้างหรือไม่ เพราะบางทีแสงที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ปลายอุโมงค์ แต่อยู่ในตัวตนของผู้ที่กำลังเดินทางผ่านอุโมงค์นั้นเอง ความมืดมิดในใจนั้นก่อตัวขึ้นมาจากอะไร หากเรามองอย่างผิวเผิน อาจเป็นเพราะความล้มเหลวในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ที่แตกสลาย หรือการสูญเสียสิ่งอันเป็นที่รัก แต่หากมองให้ลึกลงไปในระดับของสัจธรรม เราจะพบว่าต้นตอของเงามืดนั้น คือการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่เราสร้างขึ้นและผูกพันกับมันอย่างแนบแน่น ตัวตนที่เคยสำเร็จ ตัวตนที่เคยเป็นที่รัก ตัวตนที่เคยแข็งแกร่ง เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกสั่นคลอนหรือพังทลายลง โลกทั้งใบของเราก็พลอยมืดมนไปด้วย แล้วเงาของตัวตนแบบไหนที่ทอดตัวยาวที่สุดในใจเราเมื่อความมืดมาเยือน คือเงาของผู้ควบคุมที่สูญเสียอำนาจในการจัดการชีวิตใช่หรือไม่ คือเงาของผู้สมบูรณ์แบบที่ต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตนเองหรือเปล่า เราทุกข์ทรมานไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นๆ โดยตรง แต่ทุกข์เพราะเหตุการณ์นั้นได้ทำลายภาพลักษณ์ของตัวเราที่เรากอดเก็บไว้แน่น ความมืดจึงเปรียบเสมือนเงาที่ถูกสร้างขึ้นโดยอัตตาของเราเอง ยิ่งเราพยายามสร้างตัวตนให้ยิ่งใหญ่และสว่างไสวมากเท่าไหร่ เมื่อมันถูกบดบัง เงาที่ทอดออกมาก็จะยิ่งใหญ่และมืดมิดเป็นทวีคูณ ความมืดนั้นไม่ใช่การไม่มีอยู่ของแสง แต่คือผลลัพธ์โดยตรงของการมีอยู่ของบางสิ่งที่มาบดบังแสงสว่างนั้นไว้ แล้วแสงสว่างที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน มันไม่ใช่ความสำเร็จครั้งใหม่ ไม่ใช่คำปลอบโยนจากใครอื่น และไม่ใช่การพยายามคิดบวกเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึก ในทางธรรมะ แสงสว่างนั้นคือ ความตระหนักรู้ หรือสภาวะของผู้รู้ที่ดำรงอยู่อย่างเงียบๆ และเป็นอิสระอยู่เสมอ ลองนึกภาพท้องฟ้ายามราตรีที่เต็มไปด้วยเมฆฝน เรามองไม่เห็นดวงจันทร์หรือดวงดาว และอาจสรุปไปว่าพวกมันไม่มีอยู่จริง แต่ความจริงแล้ว ดวงจันทร์ยังคงลอยเด่น และส่องสว่างอยู่ณที่เดิมของมันเสมอ เพียงแต่ถูกบดบังไว้ด้วยหมู่เมฆที่พัดผ่านมา และจะพัดผ่านไปฉันใด พายุอารมณ์ ความคิดที่วนเวียนซ้ำซาก ความเจ็บปวดที่กัดกินใจ ทั้งหมดนี้คือเมฆฝน แต่แล้วใครกันที่กำลังรับรู้ถึงพายุและความเจ็บปวดเหล่านั้น ใครกันที่กำลังมองเห็นความมืดมิดในใจอยู่ ผู้ที่กำลังรับรู้นั้นเองคือแสงสว่าง มันคือการตื่นรู้อันบริสุทธิ์ที่ไม่เคยถูกความมืดเข้าครอบงำ ไม่เคยเปียกปอนในพายุฝนแห่งอารมณ์ มันเพียงเฝ้าดูทุกอย่าง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างสงบ แค่การรับรู้ แค่การเฝ้าดู นั่นคือแสง แสงสว่างนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาจากภายนอก แต่คือสิ่งที่เราต้องหันกลับมา ระลึกรู้ถึงมันอีกครั้งภายในใจของเราเอง ดังนั้น การเดินทางผ่านความมืด จึงไม่ใช่การต่อสู้เพื่อทำลายล้างมันให้สิ้นซาก แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ โดยมีแสงแห่งสติเป็นเครื่องนำทาง เราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธความเจ็บปวดหรือความเศร้าโศก แต่เราสามารถเฝ้ามองมันได้จากพื้นที่ของความตระหนักรู้ โดยไม่เข้าไปสวมบทบาทเป็นความเจ็บปวดนั้นเสียเอง ตัวตนที่แท้จริงที่เราแสวงหา อาจไม่ใช่ตัวตนที่สว่างไสวและไร้ซึ่งความทุกข์ แต่คือสภาวะที่สามารถโอบกอดได้ทั้งแสงสว่างและความมืดมิด เปรียบได้กับประภาคารที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่ง มันไม่ได้ทำให้พายุคลื่นลมสงบลง แต่มันยังคงส่องแสงของตัวเองอย่างมั่นคงอยู่ท่ามกลางพายุนั้น เพื่อนำทางเรือที่หลงทางให้กลับสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย การค้นพบแสงสว่างในใจก็เช่นกัน มันคือการค้นพบความมั่นคงภายในที่ไม่ขึ้นอยู่กับสภาวะการภายนอก และเมื่อนั้น แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด เราจะยังคงรับรู้ได้ถึงแสงนำทางดวงนี้เสมอ เป็นแสงอันนุ่มนวลที่กระซิบกับเราเบาๆ ว่า ไม่เป็นไร ความมืดเป็นเพียงแขกผู้มาเยือน แต่เจ้าของบ้านที่แท้จริงยังคงอยู่ที่นี่เสมอ
ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน